นี่ ตัวนี้ขายแค่สี่ร้อยคือมันน่ารักจริงๆแล้วก็ แบบน่ารักอะเราสีมันน่ารักด้วยดู ขายสี่ร้อยเท่านั้น
วันนี้แพรวาพูดคำว่าน่ารักไปกี่ครั้ง จงอภิปราย
แล้วก็ ซิมน่ารักด้วย
นี่เท่าไหร่
มันสามารถทำแบบเป็นคอเต่าได้ด้วยนะน่ารักมาก
ไหน
น่ารักตัวนี้ที่มันหดอะ
อ๋อเออ
ซี เอฟ สี่ร้อยขอบคุณนะคะคุณเซโค
แต่เวลาไปซักทุกคนก็ต้องระวังนะคะเดี๋ยวมันหด
นั่นต้องซักมือนะคะตัวนี้
ซักเครื่องมันหดนะทุกคน
กางเกงขาบานเหรอตัวนี้เลยคือ เอล ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าประมาณนี้นะคะ เราเป็นแบบกระดุมแบบนี้นะคะ
ว่าหมดยัง
จะหมดละตัวสุดท้ายตัวนี้ขายแค่สี่ร้อย ตอนแรกเขาขายเท่าไหร่สี่ร้อยป่ะ ขายสามร้อยห้าสิบก็ได้ค่ะคือมันน่ารักมากมีแบรนด์ด้วยเป็นแบบของเกาหลีอะ
ตอนแรก
แล้วเป็นลายน่ารักด้วย เป็นลายแบบลายดอกไม้น่ารักมาก ซี เอฟ สี่ร้อยขอบคุณค่ะคุณดัมโบเอาตัวนี้ใช่ไหม หรือว่าทำไม ทำไมไม่แน่ใจแหละ ใช่แหละ เดี๋ยวมีอีกสองตัวแป๊บนึงเดี๋ยวมา ขอแค่สองตัวเท่านั้น สามตัว ผ่านก่อน อันนี้คือ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ว่าชอบมากแล้วตอนแรกพี่เตยจะซื้อแล้วแต่ว่าแต่ว่ามัน ทรงมันจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ของเกาหลีนะคะ ตัวนี้ขายห้าร้อยคือมันน่ารักมาก
ต้องใส่ไปใส่มา มันมองไม่เห็นไม่ได้ พอไปใส่มา
เดี๋ยวยืนให้ดู
ต้องใส่ไหมมันดูไม่สวยอะ
โอ้ยทำไมเซ็กซี่จัง
ซี เอฟ มา ระหว่างนี้ขอใครตัวอื่นก่อน
ใช่ มีใครสนใจไหมคือผ้ามัน มันดีจริงนะแล้วแบบผ้ามันเป็นผ้าแบบ ผ้าลื่นด้วยไม่ได้เป็นผ้าเชิ้ตโง่ๆอะ แล้วก็กระดุมสวยด้วยเป็นกระดุมไม้นะคะ ขายห้าร้อยเท่านั้นต่อราคาได้แต่ห้ามต่อเยอะ
อืม กระดุมไม้ตกลงเป็นกระดุมหรือไม่ใช่กระดุม
อ๋อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจกระดุมไม้ ห้า ห้าร้อยเท่านั้น
ไม่อามี
ห้าร้อยเท่านั้น
มาต่อที่ตัวอื่น วันนี้นะคะ
พอสูงเท่าไหร่สูงละหกแปดค่ะแป๊บนึงขอให้ตัวนี้มันได้ก่อนแต่ว่าคือคือมันไม่ได้
ต้องขายอีก
มันเป็นแบบ oversize อ่ะไม่ใช่ oversize มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นยาวเป็นแบบสไตล์อ่ะ
เปล่า มันอืมตัวใหญ่เป็นสไตล์
ซึ่งน่ารักมาก
เพราะติดกระดุมบนสิมันดูน่ารักกว่า ไม่งั้นวาก็มันที่ทำให้จะถ่ายรูปอันเนี้ยลงไอจีใช่ป่ะเขาก็บอกว่าขายตัวนี้ค่ะ bye bye ว่ะว่า เขาทำมือ bye bye ว่ะ
ไม่เขาทักทายวู้
เขาแบบไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ตัวใหญ่เกิน
ซื้อไปให้แม่ พี่สาวน้องสาวลูกสาว
อ๋อขายตัวอื่นกันเถอะอะ
หลานสาวได้นะคะ มันน่ารักออก
มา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 ขายตัวอื่นก่อนนะคะ
หนูไม่น่ารักหรอคะ
ตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวขายตัวนี้ด้วยนะของพี่แอม ให้พอแล้ว
ขายทำไมพี่หมอไม่ใช่ไม่ได้ให้เลย
ของแพรวาพี่แอม
ขายให้สองร้อยห้าสิบใช่ไหม สองร้อยห้าสิบนะคะ
น่ารักมากตัวนี้ผ้าดีด้วยนะคะเป็นผ้าแนวๆแบบโล่งๆโปร่งๆแล้วก็ข้างหลังเป็นเชิ้ตนะคะ
ถ้ามันนิ่มๆอะค่ะ
ให้ดูตรงปลายแขนดิ
อู้มาแล้วนะคะคุณคนโอ้คนนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ ทำไมถึงบ่อยขนาดนี้ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออใช่
ต่อไปนะคะ เป็นเสื้อ คอเต่า glitter Uniqlo นะคะ ไซส์ M เป็น texture เป็น glitter ทุกคนคือไม่ใช่ฝุ่นนะมันคือ glitter จริงๆ แบบเงาเงา เป็นใส่คอเต่าสีดำ พอดีตัวนะคะตัวนี้ขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ น่ารักมากเลย แต่นี่มีซ้ำแล้วสองตัวก็เลยเอามาขาย หลายตัวคือมีซ้ำก็เลยเอามาขายนะคะ
Girl don't make me คุณเบนอีกแล้วขอบคุณนะคะ
สามร้อยห้าสิบอ้อมาแล้ว ขอบคุณ
I'm just disappointing you.
ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะแบรนดี้
Brandy Melville ขายเจ็ดร้อย เพราะว่าเป็นพันเลยนะคะตัวนี้
น่ารักมาก
เป็นตัวที่แพรวาใส่ในแล้วก็ถ่ายกับกระเป๋านะคะ
เคยใส่ไปแล้ว
ในจีคือน่ารักมากจริง
คือแขนมันจะค่อนข้างยาวมากๆเพราะว่าเป็นสไตล์ให้แบบมือแบบรู้สึกจะจะมี
เป็นจะเป็นสไตล์
นะคะ ตัวนี้ เราขายหกร้อยก็พอไหมเจ็ดร้อยจะมีคนซื้อหรอ ตัวนี้น่ารักมากเลยเป็นของแบรนดี้ที่ไม่มีขายแล้วนะคะในไทย เจ็ดร้อยมีคนซื้อ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย ทำไม ตอบแล้วมันไม่มี
ว่ากดแคปเร็ว นะคะ ก็ต่อไปนะคะ เป็น ชุด Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะ
ขายยี่สิบ
ตลก ตัวนี้ใส่ไปใน Instagram หุ่นดีมากแต่ตอนนี้หุ่นไม่ดีแล้วก็เลยใส่ไม่ได้นะคะ
ขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขาย สามร้อย สามร้อยค่ะ อกประมาณ โหมันยืดได้เยอะเลยอ่ะวูมันยืดมาก ฮึบ
ขายเท่าไหร่นะ
สามร้อยค่ะ ต่อไปนะคะยังเป็นเดรสอยู่ ตัวนี้ชอบมากเป็นแบรนด์ของพี่พาวโอลีฟนะคะแบบสมัยเก่ามากตัวนี้ใส่บ่อยมากเลยนะมีช่วงหนึ่ง
อืม
ชื่อแบรนด์ Found Official นะคะ
ขายทุกวันอะ
ตัวแต่ตัวเล็กมากเมื่อก่อนรู้สึกว่าตัวมันใหญ่มากเลยเนาะ ดีมากแล้วก็ข้างหลังจะเป็นซิปนะคะใส่ตอนงานวันเกิดปีหนึ่งด้วยจำได้ชอบมากตัวเก่งเลย สำหรับสาวไซส์มินินะคะตัวเล็กหน่อย อกนี่น่าจะประมาณ สามไม่เกินสามสิบเอ็ดนะคะ โอ้น่าจะได้เยอะกว่านั้นประมาณสามสิบสองสามสิบสองน่าจะสามสิบสองนะคะ แขนค่อนข้างกว้างแต่ว่ามันจะติดตรงนี้นะคะเป็น เอ้ยตัวนี้บอกราคาไปยังนะคะ ยัง
ยัง
ตัวนี้ขายที่ สามร้อยห้าสิบ แล้วกัน
มีกระเป๋าไหมคะเดี๋ยวเอามาให้ ดู
สามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบน่ารัก มากคือถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือ จะไม่ยอมปล่อยน้องไป แต่น้องตัวเล็กแล้วอะ
มีเสื้อยืดไหมพี่แอม
มาแล้ว ขอบคุณครับ เสื้อยืดเหมือนขายไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึงสิบตัวแล้วค่ะ อ๋อมีของเพื่อนๆอีกค่ะเดี๋ยวเอาของเพื่อนๆมาขายน่าจะอีกประมาณยี่สิบตัว เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่ามีหมวกอันนั้นจะขายป่ะ
ได้
อ่ะขายตัวนี้ก่อน กางเกงนะคะของ Uniqlo
เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรหรอ Drown ค่ะ
Uniqlo เอวห้าสิบแปดสะโพกห้าสิบแปด เซนนะคะ น่ารักมาก แต่ใส่ไม่ได้แล้วก็เลยขายนะคะเป็นทรงตรง เป็นของผู้หญิงมั้งน่าจะผู้หญิงค่ะ
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขายที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ Uniqlo ใส่ไปน้อยมากเลยมันยังใหม่มากๆเลยอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ
ผ่านอะไรทานพิทาชิโอค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะตัวเอง
ทุกคนอย่าลืมกินข้าวนะคะจะสี่โมงแล้ว เอ๊มีคนเอาแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแพ็คส่งไปให้ทุกคนนะ
ภายในวัน
ภายในวันไม่แน่ใจมา
พี่แอมถือไม่เห็นอะคือขายกางเกงเหรอ
สองวันนี้
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างล่าง อยากได้ Spotify แพรวาได้เลยเดี๋ยวแชร์ให้
เอ้า
ตอน skin care กับ accessory นี่เหรอ
ลืมเอามา
จัดเงาของจริง น้องว่าจัดเงาแล้วพี่จัดเงากว่า
เออลืมเอามา อยู่ในถุง มีแบบมีแบบมาร์ก หน้าเต็มเลยอ่ะโอ้
Coming home
my god โอ้ไม่ได้เอามา
ส่งรูปใน ดี เอ็ม นะเดี๋ยวแพรวาทักไปคุยอีกทีนะคะ
อ่ะขายตัวนี้ก่อน ตัวนี้งงๆหน่อยมาได้ไง อันนี้ของอีหง
ใช่แล้ว Spotify พุไรวานะคะ โฆษณา
ว่าถือหน่อยมันมีเป็นเซ็ต สามตัว
อืมน่ารักออกทำไมขายอ่ะ
ใส่ไม่ได้ อันนี้แม่กางเกงนะคะเป็นของยี่ห้อ
พิโล ไปนาว
Fly Now ค่ะแพงมาก
พิโลคืออะไร
นะแต่ดิฉันใส่ไม่ได้แล้วนะคะได้รับมรดกตกทอดมา
ทำไมมันเล่นมันเล็กอ่ะ
ให้มันเล็กไปแบบโอ้โหติดก้นเลยว่าใส่ไม่ได้มันสะโพกมันหลวมนี่
ใช่มาใส่ไหมอะ
มันสะโพกต่ำนะคะมันจะยุบแบบ ยุบแบบ เก่าๆหน่อยนะคะแต่ว่าตัวนี้น่ารักมาก
ขอแพ้จุ๊บคุณแน่หน่อย
นี่น่ารักไหมดูดิน่ารักปะ ดูดิ
เฮ้ยนี่น่ารักจริง
นี่นะคะ
เออ
ขายทั้งเซตเลยสามตัว หรือขายแยกดีอะ
ขอลองเซ็ตเลย
ขายแยกดีกว่า
ขอแยกมันไม่มีคน
มัน อันนี้ต้องรวมกันอันนี้แยกอันนี้อีกตัวอันนี้ไม่เหมือนกัน มันใช้สิบสอง อันนี้ขายที่ สี่ร้อย ตัวนี้สี่ร้อยนะคะ ส่วน เซตอันนี้ก็ ชุดนี้นะคะ หกร้อยแล้วกันก็ถ้าเอาไปสามตัวก็พันหนึ่งนะคะ
I don't wanna make
เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
ไปไปใส่ให้ดู
เอ้ยมีคนเสียมายังสี่ร้อย อ๋อนั่นตัวเก่าเหรอ
ค่าค่าอะไรอ่ะ ไม่ตัวใหม่ค่าอะไร
อันนี้สี่ร้อย
โอ้ว่าอยากใส่เองอ่ะ คุณไอวี่นะครับ น่ารักจริง
ไปคอสเพลย์เป็นแบบ waitress แล้วก็ส่วนเซตนี้หกร้อยนะคะ กางเกงก็จะเป็นไซส์สิบ มันจะแบบ เก๋ๆเอวต่ำ แต่เนี่ยใส่แล้วติดตูดก็เลยเศร้า
เพลงนี้เพลงอะไร Don't Make Me Fall in Love ค่ะ
มันแบบ มีความแบบ แฟชั่นคุณย่านิดนึงอะแต่ว่าอู้น่ารักมาก นะคะ ตัวนี้หกร้อย ไม่เป็นไรถ้าน้องยังไม่มีใครเอา
มีสเวตเตอร์อีกไหม
สเวตเตอร์เหรอครับ อ๋อมีสูทตัวนี้ blazer มี blazer นะคะตัวนี้
ขอบคุณน้องเพลงมากขอบคุณครับ
ตัวนี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ผ้าดีมาก เหมาะสำหรับใส่ในหน้าหนาวนะจ๊ะ นี่เป็นของแบรนด์นี้นะคะ
น่ารักจริง ใส่ในห้องแอร์ก็ได้นะ
เป็นไม่แน่ใจของผู้ชายหรือของผู้หญิงนะคะ กระดุมเป็นกระดุมไม้ด้วยนะคะ
สี่ร้อยปะ
สี่ร้อยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปคุณน้องคนนี้จะกลับมาอีกครั้ง คุณน้องคนนี้ตอนนั้นเราขายไปที่เท่าไหร่นะพัน พันสี่เหรอ ก็จะฮัชิว
มองแสงมองแสงมองแสงถ้าเชื่อจริง
ฮัชิวเฮ้ย
ทำไมไม่เชื่อ
เมื่อกี้มันมีมันมีตัวไหนนะที่มันมีราคาพันที่แพมขายอะตัวไหนนะที่พันที่มัน อ๋ออยู่นู่น
ไหนไปลองก่อน
อีกเหรอ
อืมน่ารักอ่ะ
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ซาร่า เราจะ ลดราคาสุดๆเลยแล้วกันนะทุกคน หนึ่งพันสองได้ไหม พันสองได้ไหม ใส่ให้ดู คิดภาพมาทุกคน พันสองได้ไหม
เหมือนแบบ
พันสอง
มันอยู่ในเมดคาเฟ่อะ
พันสองได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ขอแคปสูตรหน่อยค่ะ สูตรตัวนี้ค่ะ ได้ไหมคะ หนึ่งพันได้ไหมตัวนี้เหรอตัวนี้หนึ่งพันเหรอ
ให้ไปเถอะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอครึ่งทางหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนแรกที่ส่งมาคุณจะเป็นคนที่ได้เดรสคุณภาพดีแบบนี้ไปนะคะจากซาร่ามีซับในให้ด้วย
อยากลอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเท่านั้น
เฮ้ยตัวนี้เท่จริงอ่ะ ไม่ขายละ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเท่านั้น สวยกรุบดูดีดูแพงดู
ตัวนี้ขายไปแล้วใช่ไหม
lush ขายไปแล้ว
ใครซื้อแบบโชคดีเลยเท่อะ
<gasps> มาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยจริงคุณพี่ ถ้าใส่ก็อาจจะต้องใส่พวกบราที่แบบเป็นปีกนกอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่าข้างหลังมันโชว์ ขอบคุณนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่เราใส่ตัวเมื่อกี้
ไม่ขายพี่แอม ไม่ไม่อันนี้เก็บไว้ใส่ขอขอเก็บไว้ใส่เอง
ขาย มันแพง ไม่ได้ฉันให้ตัวนั้นเธอแล้ว ตัวนั้นให้เลือกว่าตัวไหน
ตัวนี้ทำไมถึงไม่เอา
เบื่อ
แต่มันใส่สวยไหม
ไม่สวยอะ เป้ามันต่ำ
งั้นเอาตัวนั้น <laughs> เทรด
แต่ตัวนี้ว่าก็ใส่ได้แป๊บเดียวแหละเพราะว่า
มาถ้ามา ถ้ามาบอกแล้วค่ะมาพอขอขายพอบอกขอพูดพูดขาย
ทำไมอะ
เพราะว่าพอรู้สึกฟังก์ชันมัน
เป้าไปใส่มาสิ <laughs>
ถ้าใส่แล้วสวยนะ
ก็ไม่ได้อยู่ดี อ๋อมีอีกตัวหนึ่งค่ะ
ตัวสุดท้าย
ตัวนี้ตัวสุดท้าย ที่ทุกคนเห็นว่าเพิ่งลง ไอ จี ไปนะคะ รูปล่าสุด ตัวนี้นะคะ ราคาแรงนิดนึงเพราะว่าเป็นคอลเลกชันล่าสุดเลย แต่ว่าถ้าใครจะไปซื้อในช็อปอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ถูกกว่าแน่นอน ใส่ไปครั้งเดียว ซึ่งเป็นครั้งเดียวที่ไม่ได้ซักด้วยแบบซื้อมาแล้วใส่เลยนะคะ แต่อันนี้ซักให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ สวยมาก แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบพวกเดรสอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากใส่ซ้ำเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยโดนมากก็เลยอยากที่จะขายมากกว่า เขามีแถมซับในมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ในช็อปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตรงนี้เราจะขาย หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น ก็คือถูกลงไปประมาณ สองร้อย บาทนะคะ
ไม่ขายเราตัวเนี้ย โอ้โห
เอ้ย เดี๋ยวมันหก หนึ่งพันหกร้อย บาท เฮ้ย ขอบคุณค่ะ น้องคีตา น่ารักมากจริงๆตัวนี้
ขายไปยัง
แล้วก็ข้างหน้าก็คือผูกอย่างนี้นะคะ วางแคปให้หน่อยฝั่งนู้น ผูกอย่างนี้เลย น่ารักมาก เห็นแล้วแบบตกหลุมรักแรกพบ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ ถ้าใส่เราก็ต้องระวังเวลากินนิดนึง เพราะเราก็อาจจะแบบกินตามใจปาก ไม่ได้มาก เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้รัดพุงไง งั้นมันจะทำให้เราแบบอาจจะแบบไม่ได้ยั้งมือ นิดหนึ่ง
Are they siblings? No, we are like in relationship. We are married. See the ring?
โอ้ โอ้ยว้าโคตรเจ็บ มาเร็วตัวสุดท้ายนะคะ
ไม่ไม่ไม่ ขายตัวนี้ได้
ไม่ได้เหรอ
แน่ใจ ให้ดูว่าตัวที่ว่าใส่มันน่ารักแค่ไหนนะ ให้ให้อิจฉาว่าไม่ได้ขาย รู้สึกแย่
ตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายที่จะขายน่ารักมากแบบมากจริงๆ
คือถ้าใครอยู่เราเห็นใส่อ่ะคือน่ารักจริงมันแบบตรงเอวอ่ะมันพอดีเลยอ่ะถ้าเอวยี่ห้าคือใส่สวยมาก
หนึ่งพันสองร้อยบาทใส่ไปหนึ่งครั้งถ้วน เคยใส่ในรูป ไอ จี ตอนเก่าๆ
เนี่ยใส่แล้วเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย คล้ายอยู่นะ
หนึ่งพันเอ้ย
อะไรทำกันบ่อยไม่ใช่
เอ้ย เฮ้ย หนึ่งพันสองร้อยบาท ชนนะ
โอ้
โอ้ เหงือกเหงือกแดงเลย
มีกั๊กไหมผมตัวหนึ่งเดี๋ยวไปเอามาให้ดู
หนึ่งพันได้ไหมหรอ ตัวเองสองร้อยได้ไหมอ่ะ พันสองได้ปะ มันใหม่แบบ มาก รูดซิปให้ดูเลยนะ เห็นนะ มันพับอยู่ นี่เหรอคะซิปรูดแบบปื๊ดปื๊ดเลยนะคะ ใหม่มากไม่มีสนงสนิมอะไรเนี่ยไม่มีนะคะแบรนด์ลินอาราวนะคะ แบบ หาไม่ได้แล้ว ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเก็บไว้ใส่แบบไปงานไหมแต่ว่า ไม่ใช่แนวเราจริงๆก็เลยอยากที่จะปล่อยน้องไป นะคะ ไม่ซิมไม่แตกค่ะ ก็ได้หนึ่งหาไปถ้ามันแตก
ขอให้ดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ได้นะจะให้คนโต
จำหน่อย
แป๊บนึงตัวนี้ยังขายไม่ได้เลย ซี เอฟ ได้เปล่า ซี เอฟ ไหม
Coming home
พันสอง ได้ไหม ถ้าไม่ได้น้องจะกลับบ้านแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะใส่เอง
อ้าวไม่ ให้เลือกระหว่างมันจะไปอยู่บนตัวคุณ ในอีกสองวันหรือว่ามันจะอยู่บนตัวแพรวา
ใช่แล้ว
พันสองไหมตัวเอง
ให้พอเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นพาแว
มันยากทำ
ผู้ใดวะผู้ใดวะ อะไรกันคาบยิเดสกะ Don't play with me, you broke my heart, but I'm also so upset with you. That I love
เอ ออย่าได้ทำแบบนี้
I don't know if I hate you.
แม่
<laughs> อย่าฟ้องแม่
เพลงนี้ชื่อเพลงเอ้ย
บอกเสร็จด้วยสิ
ได้ยินเมื่อกี้มันเลอ
ว่าสูตรจะมาเห็นไหม
มันเลอ ไม่เมื่อกี้ว่าเลอเลย
ไม่ เฮ้ยอย่าบูลลี่ดิ
พันสองยี่สิบ
เฮ้ย ไอ้ซื้อตัวนี้เหรอให้หนูใช่ไหมพี่คุณพี่คุณพี่สราวุธพันพรีคุณพี่สุรวุฒิพันพรีให้ซื้อตัวนี้ให้หนูใช่ไหมบอกมา
หอมมาก
ถ้าคุณพี่ซื้อให้หนูเนี่ยหนูจะ ส่งจุ๊บให้พี่
ไม่ไม่มีทาง
จุ๊บเลย
อี
คุณพี่สรวุฒิหนูอยากได้ตัวนี้มาก
สรวุฒิ วิสรวุฒิ
คุณพี่สรวุฒิให้หนูเหอะ คุณพี่สรวุฒิซื้อให้ได้ไหม
สรวุฒิ
คุณพี่สรวุฒิซื้อให้หนู
หล่อนเป็นใครฉันจะเอาไว้ใส่เองที่บ้านอย่างนี้บ่อยอ๋อตอนนั้นน่ะตอนนั้นไม่ขายเหรอ
คุณพี่สรวุฒิ ไม่คุณพี่สรวุฒิซื้อให้หนูได้ไหมคุณพี่สรวุฒิแล้วหนูจะจุ๊บพี่เน่โอเค
เล่นมิโกเล่นมิโก
คุณพี่สรวุฒิแล้วหนูจะจุ๊บพี่เก้จุ๊บจุ๊บพี่เก้
พี่เก้ตัว พอขายให้หมดเลยได้ไหมอะอันเนี้ย ว่าขายให้หมดเลยเหอะ ขายไม่เท่าไหร่
งานเหยียบกันเหยียบกันเจ็บ
อันว่าขาย